สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้าแปด
ครับผม
นะครับ อ่าหนุ่มอ่าพ่อแหล่อ่าสวดผ้ารวยกันนะพี่น้องที่ครับผมว่าจะเริ่มฮอดช่องเจ้าของพี่น้อง
ครับผม
เอามื้อนี้มาติดตามน้องทางบนของพ่อแต้มกันกับทีมงานรวยลายกันนะครับพี่น้อง
อันขอความกรุณาเนาะครับเนาะอันทีมงานรวยหลายจะโฆษณาแต่ช่องเจ้าของเลยเด้อ
ครับ ก็
อันมานำกันหาคนกะโฆษณาให้นำกันทั้งหานี่เด้อครับ เด้อขออนุญาต
ครับ เอาแซวกันเล่น มันสิเย็นจังน้ำหรือสิฮ้อนจังไฟพี่น้องที่ครับผมกับทีมงานรวยลายคำว่ารวยลายนี่คือไปเรื่อยๆนะพี่น้องที่ครับผมไปเรื่อยๆเอามานี่เอาหวัดดีพ่อแต้มหวัดดีก่อนหวัดดี
ไปเรื่อยๆครับรวยหลาย
อืมพอแต้มมาดีก่อน
เอาหวัดดีครับผมหวัดดีครับ
จะเฝ้าพี่หาอะไร
เริ่มหวัดดีตัว
เอาอัน
ครับผม
หวัดดีพ่อคะแนนนั่นไง
พอคะแนนบ่ว่าคะแนนหนึ่งเต็ม โอ้ยเนาะ เอาท่านที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องนี้เด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กดฟรีบ่เสียตังค์ครับผมกดเข้ามาเลยครับผม
เข้ากันหลายสูตรครับ
ฟรีครับผมกดฟรี
อย่าถิ่มอย่าปลาเพชรฟ้ารวยกับบ้านห้องฟ้ารวยได้อพี่น้องเด้อ
เอฟซีเอฟซีบางท่านว่ากดฟรีแม่นอยู่แต่ว่าอ่าได้ เอฟ ซี ได้เสียเงินค่าเน็ตว่าซั่นบ่เป็นหยังพี่น้องขอบคุณขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์อ่ะกำลังเปิดตำรากันอยู่พี่น้อง
มันบ่ไปนำกันหลาย
โฆษณาไปในตัวก่อน
บัดเขาสิคอมเมนต์มาบัดเทื่อคือพ่อใจดีนะคือบอกกับหมู่บอกหมู่เบิดหมู่เป็นหยังบ่บอกพ่อใจดี
อืมอืม
ครับหลักหน่วยบนพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมมาเบิ่งนำกัน
ใช่ล่ะ
นะครับไม่หลักหน่วยหลักสิบกันนะครับอ่ะ
หลักหน่วย
ครับผม
เขามาแล้วประมาณสิบงวด
โอ้หลักหน่วยนี่เขามาสิบก่อนนะพ่อแต้ม
แม่นเมื่อกี้นี้มันหกกับเจ็ด
ครับผม
ก็ออกศูนย์เจ็ด
ครับ
งวดนี้ศูนย์กับหนึ่ง
งวดที่ศูนย์กับหนึ่ง
แม่น
อ่ะมาศูนย์กับหนึ่งงวดนี้พี่น้อง
กับหนึ่ง
บัดนี้มาสังเกตซุ้มนี้บัดนี้
ซี่ครับผม ครับผม
โอ้ย
งวดเมื่อกี้นี่บ่ซ้นกันเลขบ่ซ้นกัน
ครับงวดที่แล้ว
ออกศูนย์เจ็ดบ่
ครับผม
งวดนี้เจ็ดกับแปดซ้นกันเจ็ดกับแปด
ชนกันเจ็ดกับแปด
แม่นเนี่ย
คันชนกันที่นี่จับยากกว่าพ่อแต้ม
บ่ง่ายแล้ว
จับง่ายที่สุดบ่อ้าวครับพี่น้อง
เออ บัดนี้คันสูตรนี้แปดกับเก้า
กับ ครับสูตรนี้แปดกับเก้า
อืมเอาแต่สูตรมันเข้าๆละมานี่งวดก่อนนี่ศูนย์กับหนึ่งแม่นบ่
ครับผม บัดนี้
แปดกับเก้า
ชนกันที่แปด
เจ็ดกับเออซ้นกันที่แปดแต่ว่าจะเอาเจ็ดกับแปด
ครับผม เจ้าเจ็ดกับ
สี่หางเน้นๆไม่ต้องกลับ
ครับผมฟ้าพี่น้องซี่ครับผม
บนหรือล่างพ่อแต้ม
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
ไม่เกี่ยวกับล่าง
ครับผม
กลับบ่
บ่ต้องกลับบ่ต้องกลับ
ถ้ามันออกตัวกลับเดี๋ยวเฮ็ด
แต่ว่าคันลืมไปซื้อคันลืมซื้อกลับไปไหม
โอ้ลืมซื้อกลับไปไหม
ครับผม
เออ
<laughs>
บ่ให้ดีดหูตัว
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
บ่ให้ดีดหูรถ
บนอย่างเดียวนะครับ สูตรไม่ใช่สูตรเก่งๆทั้งนั้นพี่น้องที่ครับผมจะเดินต่อกันบ่อ่ะมาจับตาจ้องมองกันพี่น้องที่ครับผม
เออตัดแล้วบัดเดี๋ยวสิเริ่มต้นใหม่
ครับผม
สิบหกเมษายน
เทวดาสนาม
โอ้ดาวไหมบ่วะบ่แม่นดาวไหมนี่นี่
บ่บ่ เติม
เนาะ
เอาครับพี่น้อง สี่ชุดบนคือบนอย่างเดียวพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
อืม
สี่ชุดบนสี่ชุดบน ตรงตรง
ครับงวดที่แล้ว ให้ล่างมันขึ้นบนเนาะพ่อแต้ม
แม่น
ครับผมเอางวดที่มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องที่ครับผม
แต่ว่าเลขวิ่งบ่ได้เดี๋ยวเอาแต่เลขจับคู่ไปก่อน
เอาแต่จับคู่เนาะพ่อแต้ม
แม่น
เลขวิ่งยังมันได้ อ่ะจับคู่กันเด้อพี่น้องที่ครับผมเพราะว่ายังมีเวลาหลายมื้อกันอยู่พี่น้อง คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันทั้งช่องกันนะครับ เพื่อว่าติดตาม อีกนะครับ บน นะครับบนอย่างเดียว
เจ็ดกับแปด
ครับหลักสิบ เจ็ดกับแปดหลักหน่วยศูนย์กับหนึ่ง
หลักสิบบ่
ครับผม
หลักสิบเจ็ดกับแปดเนาะ
เอาทีนี้มาเบิ่งจับคู่กัน
แม่นบ่ให้เลขวิ่ง
ห้ามกระพริบตาเด้อพี่น้องห้ามกระพริบตา
แต่เลขสี่ตัวก็เอาไปวิ่งได้ตัวนี้เจ็ดกับแปดนี่
นะครับผม
แม่นบ่ให้ก็ได้ ส่วนตัวว่า
แม่น
สิบ นะครับผม
แปดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับนี่ไม่ต้องเอาหลาย ตรงๆไม่ต้องกลับ
ถ้ากลับ
สี่คู่นี้ตรงๆไม่ต้องกลับ
ถือว่า
ออกตัวกลับถือว่าผิด
บอก บอกตัวกลับนึกว่าเอาไม้ดีดหำ
ครับทั้งหมดมีสี่คู่เลยพี่น้องที่ครับผม
เออ
ยังบ่มีตัวเน้นยังบ่มีเลขวิ่ง ก็ซ้ำวิ่งเลยพี่น้องที่ครับผมอ่าเลขหลักสิบก็มีเจ็ดกับแปด
แปดหนึ่ง
นะครับเจ็ดกับแปด ส่วนหลักหน่วย นะครับศูนย์กับหนึ่งก็ซ้ำเลขวิ่งเลยพี่น้องแต่ว่า อ่าพอแต้มยังบ่เน้นว่าตัววิ่งตัวใดกันฉะนั้นจับจับคู่ให้ เลขมีสี่คู่พี่น้องที่ครับผมสำหรับคนทุนหน่อย อ่าหาหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้พี่น้อง
เลขบ่หลายหาง
ครับผมอ้าวหันมาเบิ่งกันนะครับพี่น้อง
ตัวเลขก็บ่หลายเนาะสี่คู่สำหรับผู้ทุนหน่อยก็จัดได้เนาะพ่อแต้ม
แม่น
ครับผม
เนาะ
แม่นครับ
อืม
ซื้อบ่รอดสี่ตัวเดี๋ยวบ่หลาย
ครับ
เพราะว่าเลขบ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับตรงๆเลยนะบ่เจียม
ตรงๆเลยครับ
เพราะว่าเลขมันบ่คือเลขห้าตัวเนาะเพราะเลขห้าตัวสิเบิดหลายเลขสี่ตัวเบิดน้อย
ครับผม ครับ <laughs> เอาพี่น้องครับผมบน หลักสิบก็มีเจ็ดกับแปด ส่วนหลักหน่วยก็มีศูนย์กับหนึ่ง จับคู่ มีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ทั้งหมด ให้ราคาเท่าๆกันยังบ่มีตัวเน้นตัวเด่น นะครับผม
อันนี้ก็ลืมบอกให้เบิ่งนี่
ของ
ฝ้าว
สี่คู่สี่หาง
เมืองหนึ่งเฝ้า
อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ได้ครับเด้อ
อืม เพราะว่า มันต้องมีหลักฐานให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่
ครับผม
ที่ว่าศูนย์กับหนึ่งเนี่ยเอา
อ่ะครับผม
อันนี้หลักหน่วย
ครับผม
เอาเบิ่งเบิ่ง เอฟ ซี เบิ่งนี่ หลักหน่วยบน ศูนย์กับหนึ่ง
ครับผม
แต่ว่าสูตรนี้บ่นี่ เห็นบ่ครับ สูตรนี้หันมันได้เก้า เก้ากับศูนย์
ครับผม
ครับผม
งวดนี้มันได้ศูนย์กับหนึ่ง
ครับผม
อืม
นี่ถึงมั่นใจเนี่ยศูนย์กับหนึ่งนี่
ครับผม
อืม
อ่า
โอ้งวดก่อนนี่
เห็นบ่เจ็ดสามศูนย์เจ็ดเจ็ดสามห้าสองหนึ่งเจ็ด
ครับผม
ครับผม
ครับ
งวดนี้มันบังเอิญมันส้นกัน
ศูนย์ศูนย์ศูนย์กับหนึ่ง้
โอ เลยมั่นใจศูนย์กับหนึ่ง
แมน
สองสูตรส้นกัน
โอ
เออสองสูตรส้นกัน
้สองศูนย์ชนกัน
แสดงว่า พี่น้องฟังไว้เด้อ
อ่า
วิ่งได้ได้ศูนย์กับหนึ่ง
แมนครับ
อ่าศูนย์
ครับ
สาย
กับหนึ่ง
สำหรับคน
วิ่งสายรุ่น
เพราะว่าสองสูตรมันส้นกันที่ตัวเดียว
ที่ขยัน
อ่า
ขยันวิ่งนะครับผมคือหมายความว่าเลขออกกำลังกายที่ขยันที่สุด หนึ่งกับศูนย์ศูนย์กับหนึ่ง
บานนี้เบิ่งสูตรนี้บานนี้
ครับผม
เอาสูตรมันเข้าเขานี่เห็นบ่ สังเกตเบิ่งว่าบานนี้
ครับ
อันนี้เจ็ดกับแปดอันนี้ก็เจ็ดแปดเก้า
ครับ
ส่วนกันอยู่เจ็ดกับแปดเห็นบ่
ครับผม
ครับ
ครับ
เขาเคยจะไปเอาตัวใดล่ะ
ก็จะ
มัน
ครับผม
เอาเจ็ดกับแปดเนาะ
มีซ้ำนี่ แม่นครับ
ครับผม
อืมเห็นเห็นน้ำกันแม่นบ่ครับนี่สูตรมันน่ะ
เห็นเห็นน้ำกันครับผมอันนี้สูตร
เออ
ครับผม
งวดที่มันบ่ส้นเห็นบ่มันจับคู่เข้า
ครับ ครับ
เออสองกับสามหนึ่งสองสามส้นสองกับสามกับมาสาม
ครับผม ครับผม
เห็นบ่ครับอันนี้ห้ากับหกอันนี้ก็ห้าหกเจ็ดส้นห้ากับหก
ครับผม ครับ ครับผม
ก็มาห้า หกมาหลักร้อย
ครับ
นี่ครับ อันนี้ศูนย์หนึ่งกับสอง ส่วนอยู่ที่หนึ่งตัวเดียวเห็นบ่ครับก็มาหนึ่งเจ็ด
ครับผม
ครับผม
เนี่ยก็เอานี้มาใส่นี่ก็จบทนตัว
ครับผม
เออ
เอาง่ายๆคือเอาพระเอกกับนางเอกน่ะ
แม่นครับ
เออเอาตัวมันส้นกันหลาย
ครับ
ถูกต้องเออ
เอาตัวมันส้นกันหลาย
ก็
เออ
ก็เอายอดวิวนั่นแหละครับ หลายก็เป็นคนดังตัวดังตัวเด่น
อืมสุดยอดดีแล้วเอา
เอา
แม่นแล้วบ่เอามานี่
เอาเอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับด้วยแคป
เอาครับผม
มาอืม
เอาพอแต้มจับตั้งขึ้นจังหน่อยนะแต่ เอฟ ซี แคปหน้าจอรอบที่สองนะพี่น้องเด้อ
เอา
แคปหน้าจอไว้ครับผมเอาตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเดี๋ยวถามพ่อแต้มพ่อแต้มมั่นใจว่างวดนี้ปลาข้อใหญ่เป็นตะบูปลาหยาค่าได้บ่
มั่นใจครับมั่นใจ
เออคือวางฉันเนาะบัดนี้
โอ้
ครับมั่นใจ
พ่อแต้มมั่นใจเด้อพี่น้องปลาข้อใหญ่สิบูปลาหยาค่าได้ว่าซั่นงวดนี้ก็ได้
ครับ อืม แต่ว่าเอฟ ซี สิกันล่างไว้ก็แล้วแต่
อ่าก็แล้วแต่
ครับผม
ครับ
เลขบ่หลายคู่เนาะ
เลข
กันล่างไว้เนาะ
เลขผมมันเป็นเลขบ่ได้กลับอยู่แล้ว
ครับผม
ครับ อันนี้ก็บ่อยากว่า แต่ว่างวดนี้ว่ามั่นใจบนคือบนครับ
ครับผม
อ๋อครับผม
ครับ เลขล่างนี่ต้องติดติดสี่ห้าหกถึงจะถึก
อื
ครับผม
เลขล่างนะ
ม
อันนี้บ่มีสี่มีห้ามีหกด้วยนี่
ครับผมบ่มีสี่มีห้ามีหก
ครับผม
ครับผม
อืม
เด็กเป็นหยังคือบ่มีสี่มีห้ามีหกเขาบ่เขาบ่เอาใส่บ่
มันอยู่มันสิ บ่มันสิติดอยู่เลขล่าง
โอ้
ครับ
ครับผม
สี่ห้าหกนี่ติดเลขล่าง
เสี่ยวหกติดเด็กล่างอ๋อ
เอาฉะนั้นแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแต้มที่
ครับ
อ่าขอให้
แบ่งปันแนวทางกันครับ
อ่า
ให้
ผม
ครับผม
เอาหวัดดีครับหวัดดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ขอให้ โชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงสุขสุขคนเด้อ
ครับผมครับผม